รถมันแรงครับผม รถมันแรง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 ครับผม
เห็นแบงค์แดงๆนี้ไหมครับ เอามาแลกรถข้างหลังผมได้เลย เป็นไงนะครับ รถสีแดง เสื้อสีแดง เอาแบงค์แดงมาแลกนะครับเหมือนที่บอกครับสิบบาทไม่มีจ่ายเพิ่มนะครับ แถมเอาแบงค์สิบมาแลกได้อีกหนึ่งแสนด้วยนะ นี่อันนี้ก็คือเป็นหัวหน้าฝ่ายทะเบียนของผมเองนะโอ้โหนะครับ ก็ดูเอาแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ดีจริง คนที่อยู่ด้วยเนี่ยไม่กล้าออกแน่นอน อันนี้ก็คือเป็นพนักงานของทางร้านเลย สั่งเข้ามาให้เขาโดยเฉพาะ เหมือนที่บอกนะทำไมถึงชอบรถคันนี้พี่
รถมันแรงครับผม กดที่
โอ้โห
เฮ้ยบอกเลยเด็ดจริง
นะครับ แล้วได้โปรโมชั่นอะไร
สิบแรกแสนครับผม
ใช้เงินออกรถเท่าไหร่
ไม่ต้องใช้ครับ
สิบบาทก็จบนะแล้วแล้วของแต่งอะครับของแต่ง
สิบบาทก็จบแล้ว ของแต่งทางร้านแต่งให้เลยครับ
ได้ได้เสียอะไรเพิ่มไหมครับ
ไม่ครับผม
ไม่ได้เสียนะ
ใช่ครับ
โอ้โหนะตามนั้นนะไม่มีอะไรมากอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูรถกันว่าสุดขนาดไหนครับ ตัวนี้เป็นมิตซู Lancer นะครับ อย่างแรกเลยครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ให้ดูแม็กครับ ดูแม็กดูยางก่อนนะ ใหม่เลยนะครับ จัดให้ใหม่ไม่มีเก็บเพิ่มครับ สเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลังโคตรเท่นี่ครับ ท่อต่อตรงสองท่อเลยนะครับ แล้วเหมือนที่บอกรถคันนี้เป็นรถลูกค้าเอามาประเมินเลยนะ ด้านในครับเป็นเบาะหนังสีดำนะโอ้โหนะครับกุญแจสองดอกนะครับนี่ครับอือหือเป็นไงวันนี้บอกนะครับสิบคนแรกเท่านั้น อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งทุกช่องทาง ติดต่อเข้ามาเลยครับที่เบอร์
ศูนย์หกห้าสองสองแปดเก้าเก้าศูนย์สามครับ add ไลน์ที่เก้าเก้า เอ็น ครับผม
โอเคครับ โอนง่ายได้จริง
สวัสดีครับ